สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และวันนี้เราจะมาจัดเด็ค Battle Spirit ของ Bashin Dan กันครับ โดยเด็คที่ผมมาจัดวันนี้เนี่ย จะเป็นการนำอนิเมะตอนที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ มาใช้ในการจัดนะครับ ไหนๆก็จะจัดเด็คดันทั้งทีเนี่ย ผมก็เลยไปลงทุนซื้อนี่มาเลยครับ sleeve ลาย Bashin Dan และแน่นอนว่าซองคลุมต้องมีครับ ของแบบนี้จะให้เป็นรอยได้ไง ต่อไปครับ ต้องเปิดแฟ้มเลย เรียกว่านี่แหละครับ คือ signature ของ deck ดันเขาเลยแหละ แน่นอนครับ ประกอบไปด้วยหกราศีด้วยกัน อ่ะ งงทำไมมีแค่ห้านะครับ ผมลืมครับ มีน้องแกะอีกตัวหนึ่ง ลืมหยิบขึ้นมาซะได้ อ่ะ ครบแล้วครับ สิบสองราศีของเราที่มีแค่หกนะ เก็บใส่แฟ้มอย่างดีมานานครับ พอเอาออกมาจะใช้เนี่ย ก็เลยต้องเปลี่ยนซองซะหน่อย พูดถึงเรื่องซองนะครับ ก็ขอซองที่อยู่ในต้นคลิปเนี่ยมาเลยแล้วกันนะ ซองลาย Bashin Dan ครับ ผมว่าซองนี้เนี่ยเป็นลายที่เท่มากเลยนะ เออ แต่แอบเสียดายอยู่นิดนึงนะครับ จริงๆว่าซองอันนี้เนี่ยมันเป็นสีแดงด้วยนะ แบบมันจะเข้ากับเด็คนี้มากเลย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ บังเอิญว่าตอนนั้นพลาดไม่ได้ pre-order ไปซะ เออ ก็เลยแบบว่าไปตามหาที่หลังนะครับ ก็เลยได้สีนี้มาเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็มีซองในที่ใส่แล้วแน่นอน นี่เข้ากับเด็คสุดๆนะครับ เดี๋ยวกะว่าใช้ยาวเลยแหละการ์ดทุกใบดูแล้วต้องได้รับการป้องกันครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยใส่ซองบนไปครับ ใครที่ดูมาแล้วถึงตรงนี้เนี่ยก็คงจะพอจะรู้บ้างแล้วนะครับว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ในเด็คเนาะ จากการที่เราใส่ซองมาเนี่ย อ่า ก็เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมว่าเด็คเนี่ยจะค่อนข้างมีอะไรที่หลายสีมากเลยนะครับ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะ ก็ผมขออนุญาตนะครับ ใส่ซองคลุมหน่อยแล้วกันนะอีกชั้นหนึ่ง นอกจากซองเนี่ยที่เอาไว้ช่วยป้องกันการ์ดของเราเนี่ย ซองใส่การ์ดของเรานะครับ ก็สมควรจะต้องได้รับการป้องกันอีกชั้นหนึ่งก็ครั้งนี้นะครับ ผมขอเลือกเป็นซองใส่ธรรมดาแล้วกันนะ โอ้โห แล้วบอกว่าใส่กิ้งนะครับ ปกป้องสลีปของเราได้อย่างแน่นอน กว่าจะใส่หมดนะครับ เล่นกินเวลาพอตัวเลย มา ถึงเวลาที่เราจะได้ไปดู list deck กันแล้วครับ ผมจะขอเริ่มด้วย X Rare กันก่อนเลยแล้วกันนะ จะต้องเป็น X Rare สิบสอง ราศีอยู่แล้วครับ ใบแรกของเราจะเป็นเทวราชันเซนทอร์แห่งแสงไซโตวพาโลดราก้อน key spirit สุดเท่ตลอดกาลของเทพดันเรา ใครใช้ก็ไม่มีเหมือนนะครับ ใบถัดไปครับ ก็คือเทวราชันมังกรกระทิงดราก้อนิกทอรัสครับ X Rare สิบสอง ราศีใบหนึ่งที่เป็นสีแดงนั่นเอง แล้วก็ใบต่อไปครับ แอเรียสและพิสการเรียนอีกอย่างละหนึ่งใบ ซึ่งมีบทบาทน้อยจนน่าสงสารเลยแหละ คือแค่มาทิ้งให้ซากิโตะเราลุกได้เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีประเด็นครับ ขาดไม่ได้เลย เทวราชันฝาแฝดเวทมนต์จิมไนส์ครับ หนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้ดันกลายเป็นตำนานเลยทีเดียว สิบสอง ราศีใบสุดท้ายครับ กับราศีกัน กับเวลแจ้นั่นเอง X Rare สิบสอง ราศีที่เป็นสีเหลืองใบที่สองของ deck นี้ ซึ่งความเก่งอ่ะไม่ต้องบรรยายเลยนะครับ เพราะว่าในโลกจริงๆของเราเนี่ยก็เป็นตัวที่เก่งเอามากๆเลยแหละอ่ะแน่นอนครับ ทุกอย่างที่เห็นไปเนี่ยใส่แค่อย่างละหนึ่งใบเท่านั้นครับแม้จะเป็นการ์ด key หลักอย่างซากิโตะก็ตาม เพราะว่าในโลกอนิเมะนะครับ มันไม่ใช่การ์ดธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นการ์ดที่มีแค่อย่างละหนึ่งใบในโลก เหตุผลก็ตามนั่นแหละครับ สุดยอดไปเลย เราไปกันที่แก๊งสปิริตตัวจิ๋วที่จะทำให้เราช่วยลง สิบสอง ราศีได้ง่ายสไตล์ Bashin Dan กันดีกว่าครับ ใบแรกเบลด้าครับ ใส่ไปเลยสามใบ ของเด็ดของดีมีประโยชน์นะครับ สปิริตสุดโหดพร้อมประโยคเด็ดอย่าง คอที่ขาดไปขอใช้จากเบลด้า ถ้าขาดใบนี้ไปเนี่ยก็เท่ากับว่าไม่ใช่ deck ของดันเลยแหละ ใบที่สองนะครับ กับเอลกิเนียส วัวสีแดงฟ้า ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดสังเกตให้ดีนะครับ เราจะเห็นว่า deck ของดันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเบรฟที่ใช้บ่อยๆอย่างเทสเบลูก้าหรือว่าชายเบเซอร์ก็ตามนะครับ หรือว่าจะเป็น key spirit ที่มันผ่านมาก็จะมีสัญลักษณ์ลดคอสีฟ้าอยู่ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่านะครับ มันเป็นสปิริตตัวจิ๋วที่คุ้มค่าที่สุดในบรรดาทุกตัวที่ใส่ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ไปสองใบครับ ใบต่อไปครับอีกัวบักกี้ใส่ไปสองใบ สปิริตสีแดงขาว ซึ่งไม่ได้ปรากฏในตอนสุดท้ายแต่อย่างใดนะ แต่ว่าเพราะว่าการ์ดเนี่ยมันขาดไปผมก็เลยย้อนไปดูนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ สี่สิบ ขึ้นมาเลยว่า คิดแล้วอ่ะว่าดันน่ะน่าจะต้องใส่แน่ๆซึ่งก็สรุปว่าใส่ไว้จริงๆครับ เหตุผลที่คิดว่าดันเนี่ยยังใส่อยู่นะครับ แม้ว่าจะเปลี่ยนตัว deck เนี่ยเป็น deck เออสิบสองราศีแล้วก็ตามนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีขาวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันยังติดเผ่าที่เรียกว่าวิญญาณดวงดาวต่างหาก ซึ่งมันเอาไปทำ combo ได้กับการ์ดอีกหลายๆใบเลยแหละใน deck เนี้ยนะ ก็เลยคิดว่าดันเนี่ยไม่น่าจะพลาดใส่ครับ แต่แค่ในอนิเมะน่ะเขาไม่ได้แสดงให้เห็นว่าในศึกสุดท้ายดันได้เอาใบนี้มาใช้เท่านั้นเองนะครับ นิจิโนโกะ อันนี้หลายๆคนนะครับ น่าจะเดาได้ไม่ยากว่าทำไมถึงใส่มา นั่นก็เพราะว่าตัวมันนะครับ สามารถเป็นได้ถึงสี่สี ซึ่งเหมาะกับ deck ที่เหมาะกับการจัดหลายๆสีแบบนี้อย่างมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดถามในชีวิตจริงเนี่ยเอาไปใส่ได้ไหมตอบเลยว่าไม่ครับ ไปใส่แบบอื่นเถอะคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าอยากหล่อเท่แบบดันเนี่ยก็จัดไปนะครับสองใบ ต่อไปครับโบเกซลัส ใส่ไปถึงสามใบ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะว่าทำไมถึงใส่เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่เห็นดันน่ะใส่ตลอดเลยนะ ถ้าให้เดานะครับ เพราะว่ามันเป็นคอสามแล้วก็พลังโจมตีที่สูงในสมัยนั้นน่ะเลยคิดว่าดันน่ะน่าจะเอาไว้เล่นในตอนต้นเกมเนาะ เพราะว่าซึ่งเนี่ย deck เนี่ย cost อะมันค่อนข้างหนักมากนะครับ ต้นเกมก็เลยไม่น่าจะมีอะไรให้เล่น ก็เลยต้องเป็นโบเกซลัสนี่แหละเนาะ สุดท้ายครับกับซิกอพอลโลดราก้อนใส่ไปหนึ่งใบเนี่ยแน่นอนครับ เพราะว่าเราเห็นในอนิเมะเนี่ยชัดๆเลยว่าดันเอามาทำ combo อะไรในตอนนั้น ตัวครับที่ไม่แน่ใจกับ Rising Apollo Dragon ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่เห็นนะครับว่าดันนะได้ใช้เลยนะ ตั้งแต่ได้ซาจิโตะมา แม้แต่โดนโม่ตกไปอยู่ใน drop ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ คิดว่าอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ หรือจะใส่แต่ว่า list เนี้ยตีซะว่าไม่ใส่แล้วกันนะ ดูแล้วไม่ค่อยขับเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็หมดแล้วครับสำหรับสปิริตที่มาช่วยเสริมต่อไปครับเป็น Nexus กันบ้าง Nexus เพียงหนึ่งเดียวของเรานะครับ กับ Galaxy อันเจิดจรัสใส่ไปเลยครับสามใบอย่างไม่ลังเลด้วยความสามารถคือลด cost ของดาราจักรเนี่ยให้เท่ากับห้า แค่นี้ก็คุ้มค่านะครับให้เราใส่ไปสามใบ อ่ะหมดแล้วครับ ต่อไปไปต่อกับสิ่งที่ขาดไม่ได้กันดีกว่าอย่าง Brave ครับ เปิดมาใบแรกครับกับ Phoenix Cannon ใส่ไปเลยสองใบ เรียกได้ว่าใบนี้เก่งทั้งในโลกจริงทั้งในโลกอนิเมะเลยแหละ ถัดไปครับชายเบเซอร์ Brave คู่หูของซาจิโตะเรานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าใบนี้เนี่ย Brave ทุกครั้งกับซาจิโตะเลยแหละ สุดท้ายครับจักรพรรดิเขี้ยวเซเบรอดใส่มาหนึ่งใบครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยใบนี้นะครับต้องขอยอมรับตามตรงเลยคือใส่มาแทนเทสเบลูก้าครับ อีกหนึ่งใบเก่งของดัน คือผมหาเทสเบลูก้าไม่ได้อะไม่น่าขายไปเลยนะครับนึกแล้วก็แอบเสียดายเหมือนกันเนาะถึงปัจจุบันนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็เถอะแต่ก็อดหล่อเท่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นซะแล้ว แต่ถ้าเกิดใครไม่ติดอะไรเนี่ยใช้ใบนี้แทนก็ได้นะครับ ความสามารถก็คล้ายๆกันเนาะหมดแล้วครับ ต่อไปเป็น magic กันบ้างครับ ใบนี้เนี่ยต้องมีเลยคงเดากันได้นะครับ กับ Burning Sun สามใบ ใบต่อ combo ขาประจำใช้บ่อยเหลือเกินไม่ใส่สามก็ไม่รู้จะว่าไงละ ต่อไปครับ Brave Door ใส่ไปเลยครับสามใบ ใบจั่วเทพประจำ deck Brave ในหลายยุคสมัย ต่อไปครับกับ Starry Door ช่วยหาการ์ดมาเล่นได้ดีมากเลยนะ แต่ก็มีโอกาสเปิดไม่เจอได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ไปสองใบพอ Sagitta Flame ครับ กับ Nexus Collapse อย่างละหนึ่งใบเอาไว้ยิง Nexus ครับ ใบหนึ่งยิงได้ถึงสองใบ ส่วนอีกใบหนึ่งอ่ะจะเอาไว้ยิง Nexus ก็ดี Spirit ก็ได้นะครับ Extra Door ครับ ใส่สองใบเอาไว้ใช้จั่วที่ดีใบหนึ่งในสมัยนั้น แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจัด ผมแนะนำว่าเอาเป็นใบอื่นดีกว่านะ ต่อไปครับ เป็นการ์ดกันล้วนๆเลยนะครับ กับ Delta Barrier สองใบกับ Silent Lock อีกหนึ่งใบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกเช่นกันครับว่าเออผมไม่มีสองใบนี้นะครับ แต่ว่านะครับเราก็ใช้ Phase Change กับ Bird For แทน ซึ่งสองใบนี้เนี่ยเรียกว่าความสามารถเนี่ยก๊อปๆกันมาเลยแหละ เอาเป็นว่านะครับใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็คือจบนะครับสำหรับการจัดเด็คสิบสองราศีตาม Bashin Dan ในอนิเมะศึกสุดท้ายที่ตราตรึงใจแฟนๆหลายคน อาจมีบางใบนะครับที่ตกหล่นไปบ้างตามที่บอกไป แต่ผมก็พยายามหาการ์ดและจำนวนใกล้เคียงและมีความสมเหตุสมผลมากที่สุดมาจัดให้เหมือนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วครับ สุดท้ายนี้นะครับมันเป็น deck ที่ตัดจัดตาม list ที่ใช้การ์ดเมื่อประมาณสิบปีก่อนซึ่งก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมผมเนี่ยดันมีครบเกือบทุกใบเลย แน่นอนครับว่าปัจจุบันน่ะถ้าเกิดจะจัดตามนี้นะครับมันไม่น่าจะสู้ใครได้เลยแต่เชื่อว่าการ์ดชุดนี้เนี่ยเป็น list ในความทรงจำดีๆของใครหลายคนรวมถึงผมด้วยครับและอย่าลืมนะครับว่าการจัด deck ของเรานะมันไม่มีถูกหรือไม่มีผิดนะครับไม่มีรูปแบบตายตัวในการจัดขอให้จัดเล่นให้สนุกแล้วก็อย่าลืมความสนุกที่เกิดขึ้นระหว่างเล่นก็พอครับ แล้วเจอกันกับ deck สิบสองราศีภาษาไทยใหม่ในวันที่ดันกลับมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ